อืม แตงโมสับปะรด เอาอะไรดีนะ เอาแตงโมชิ้นหนึ่ง แตงโมแตงโมแตงโม ว้า น่ากินมากเลย แวบเอาอย่างเดียว ยี่สิบบาทครับผม น่ากินไหมล่ะห้า เดี๋ยวไปดูตรงนี้มีอะไรกินบ้างวันนี้ อุ๊ยมีข้าวปลาแกะด้วย
มีพี่
เออน่ากินมีไข่ต้ม กล่องเท่าไหร่คะ
สามห้าพี่
สามห้า ตัวนี้ก็ได้นะ อืมน่ากินแม็กด้วยเอาอะไรอีกไหม สามห้า ต้องทอนแล้วแหละอ่ะ
สามห้า
อันนี้ก็มีปูอัดด้วยนะ เออปูอัดอะไรนะน้ำจิ้ม
ค่ะ
อ่า น่ากินไหมล่ะเพื่อนๆ นี่วันนี้ได้แตงโมด้วยนะแตงโมแตงโมแตงโมต้องกินแตงโมสักหน่อยคอแห้ง คอแห้งคอแห้งคอแห้ง คอแห้งคอแห้งคอแห้ง อืม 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 อืมอืม พลุงพลังเลยอืม อืม หอมหอมลูกชิ้นทอดมา เราแวะไหว้พระก่อน อืม อืม มาหาของกินแล้วก็มาไหว้พระ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเวล โอ้เขาทำความสะอาดสะอาดแล้วข้างนอกเป็นฝุ่นเยอะ อืม พาเพื่อนๆมาไหว้พระนะจ๊ะ อืมกินแตงโมแล้วมาไหว้พระกัน ขอบคุณนะคะ ย่าหลินมาถึงนี่แล้ว มาถึงสุพรรณอีกแล้ว แต่ก็อยู่อำเภอนะอำเภอสองพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง คนทุกคน มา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 ไหว้พระแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระกันนะเพื่อนๆนี่จ้านี่จ้า สาธุสาธุมีคนถวายข้าว นะ สวัสดีทุกคนทุกคน มาไหว้พระกันนะ นี่ อยู่ที่โรงพยาบาล เนาะย่ามาทำกายภาพแล้วก็มีเหรียญเดี๋ยวเราทำบุญ ทำบุญทำบุญ ทำบุญดูแลส่งอาพาธสงเคราะห์ ผู้ป่วย นี่ แล้วก็มี ฝั่งนี้บูชาพระพุทธคุณ สมเด็จพระสังฆราชพระผู้ให้กำเนิด สาธุสาธุโรงพยาบาลนะ ทำบุญกันจ้าเพื่อนๆค่ะมา สาธุสาธุ นะ ที่นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลในเขตของอำเภอสองพี่น้อง นะคะ มีคนมาถวายดอกไม้ สวยงามผลไม้อาหาร นะพวกเราทำบุญด้วยกันจ้าเพื่อนๆค่ะ แวะมาทีไรก็แวะมาสักนิดนึงเนาะ วันละนิดวันละหน่อย ทำบุญจิตแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง นี่ สาธุสาธุ สาธุสาธุกันด้วยกันนะจ้าเพื่อนๆอืม จ้าเอ เออขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ นะคะ ขอให้รวยขอให้รวยแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคน นะ ทำการสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง นี่ ทุจ้าทุจ้าวันนี้เขาทำพื้นสะอาด น่านั่งเลย นะปกติแล้วตรงนี้จะมีฝุ่นเยอะเพราะว่ามีการก่อสร้าง นะคะเรามาทำบุญ